ขอเชิญชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง เพื่อให้การตัดสินใจของประเทศเป็นไปตามเจตจำนงของประชาชน โดยครั้งนี้มีบัตรเลือกตั้งสามใบ แต่ละใบมีความหมายและวิธีใช้ที่แตกต่างกัน บัตรเลือกตั้งสีเขียว บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง เลือกผู้สมัครได้หนึ่งคน บัตรเลือกตั้งสีชมพู บัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ เลือกได้ไม่เกินหนึ่งพรรคการเมือง และบัตรเลือกตั้งสีเหลือง บัตรออกเสียงประชามติแบบประเด็นเดียว กาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เพื่อให้การใช้สิทธิ์เป็นไปอย่างสมบูรณ์ โปรดกากบาทเลือกตั้งให้ถูกต้อง เพื่อไม่ให้บัตรเลือกตั้งกลายเป็นบัตรเสีย โดยจะต้องมีเครื่องหมายในการลงคะแนน เครื่องหมายจะต้องเป็นเครื่องหมายกากบาท และเครื่องหมายกากบาทจะต้องอยู่ในช่องทำเครื่องหมาย และจะต้องทำเครื่องหมายไม่เกินจำนวน ต้องสังเกตว่าไม่ลงคะแนนนอกช่องทำเครื่องหมาย ไม่ลงคะแนนมากกว่าหนึ่งเครื่องหมายต่อบัตรเลือกตั้ง ไม่ทำเครื่องหมายอื่นนอกจากเครื่องหมายกากบาท และไม่เว้นว่างช่องลงคะแนนไว้ เว้นแต่เป็นการลงคะแนนไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด ท่านสามารถปฏิบัติตาม สิบ ขั้นตอนการเลือกตั้งง่ายๆ ตรวจสอบรายชื่อ เช็คบัญชีรายชื่อที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง ซึ่งจะมี สอง จุด คือบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งสส และบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิออกเสียงประชามติ เตรียมหลักฐาน ใช้บัตรประชาชน หรือหลักฐานทางราชการที่มีรูปถ่ายและเลข สิบสาม หลัก รวมถึงดิจิตอล ไอ ดี อย่างแอปไทยดี หรือ ดี ที แอล คิว อาร์ License สามารถใช้ยืนยันตัวตนได้ ส่วนที่หนึ่ง การลงคะแนนเลือกตั้งสส แสดงตน ยื่นหลักฐานและแจ้งลำดับต่อกรรมการประจำหน่วย รับบัตรสส ลงลายมือชื่อที่ต้นขั้ว และรับบัตรเลือกตั้งสองใบ เข้าคูหากากบาทในช่องที่ต้องการใบละหนึ่งหมายเลขเท่านั้น หากไม่ประสงค์เลือกใคร ให้กาช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด หรือไม่เลือกพรรคการเมืองใด หย่อนบัตรสส พับบัตรและหย่อนลงหีบแต่ละประเภทให้ถูกต้องด้วยตนเอง ส่วนที่สอง การลงคะแนนประชามติ แสดงตนขอใช้สิทธิประชามติ เมื่อหย่อนบัตรสสเสร็จแล้ว ให้เดินไปยังจุดถัดไปในหน่วยเดิม เพื่อยื่นหลักฐานแสดงตนอีกครั้ง รับบัตรประชามติ ลงชื่อที่ต้นขั้วและรับบัตรออกเสียงประชามติหนึ่งใบ เข้าคูหาประชามติ กากบาทเพียงช่องเดียว ระหว่างเห็นชอบ ไม่เห็นชอบ หรือไม่แสดงความเห็น หย่อนบัตรและออกจากหน่วย เป็นอันเสร็จขั้นตอน ภายหลังจากการตรวจสอบเบื้องต้น หากการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม และสามารถประกาศผลได้ไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้าของเขตเลือกตั้งทั้งหมด กกต.จะประกาศผลเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ ภายในระยะเวลาไม่เกิน หกสิบ วัน นับตั้งแต่เลือกตั้ง โดยวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นวันสุดท้ายที่จะต้องมีการประกาศผลเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ การเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติ เป็นกระบวนการที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมกำหนดทิศทางของประเทศ ขอเชิญชวนประชาชนให้ออกไปใช้สิทธิ์อย่างถูกต้อง ครบถ้วน และมีความหมาย เพื่อให้ทุกเสียงของประชาชนได้รับการนับและสะท้อนเจตจำนงของสังคมอย่างแท้จริง